จิตเสียก่อน จิตเป็นศูนย์กลาง ทั้งโลกทั้งแผ่นดินทั้งหมดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่จิต รวมอยู่ที่จิต เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้อบรมจิตนี่ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าผู้ใดเห็นจิต เห็นอารมณ์ที่เกิดดับของจิตผู้นั้น จะหมดปัญหาทางจิตใจ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็คือต้องการเห็นจิตรู้จิตของเราอารมณ์ที่มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันมาจากไหนไหนมันอยู่อย่างไร แล้วก็มันดับไปอย่างไรเวลามันเกิดเกิดได้อย่างไร อันนี้น่าสนใจ น่าสอดส่องน่าเพ่งพินิจ จับจิตนี้ให้ได้ ความเคลื่อนไหวของจิตนี้ให้ได้ โดยมากความรู้ของเรามักจะไม่ทันจิต เพราะจิตถูกอันสิ่งที่คล่องแคล่วชำนาญที่เรียกว่ากิเลส มัน พาไป ให้เรารู้เท่าไม่ทัน ของมันเลย เพราะจิตกับกิเลสที่มันอยู่ด้วยกันมายาวนานแล้ว แต่เราก็ไม่ยังไม่รู้ว่ากิเลส หน้าตาลักษณะเป็นอย่างไรได้ยินแต่ชื่อก็ไม่ เพราะเราจับจิตไม่ได้ แต่เมื่อเรารู้ที่ว่าเรารู้รู้นี่ไม่ใช่รู้จิต มันรู้กรรมที่กระทำแล้ว ที่มันเคลื่อนแล้ว ที่มันมีผลสุขทุกข์แล้ว เวลาปกติ เรามักไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยรู้ เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียดมาก พระพุทธเจ้าพระองค์ ได้รวบรวมโลกทั้งหมดมาอยู่ที่จิต พระองค์ได้พ้นจากโลกก็เพราะจิตตรงนี้แหละจะกว้างขวางใหญ่ขนาดไหน พระองค์ก็พ้นได้ <coughs> เพราะจิตนี้เป็นพระมโนที่มีพลังมากที่ละเอียดที่สุด อันที่หยาบหยาบ เหมือนกับก้อนหินที่โตโตอยู่ในแผ่นดินนั่นนี่ มันไม่มีพลังเท่าไหร่ เมื่อแยกสสารเนี่ยจนนั้นละเอียดที่สุดนั่นแหละพลังของเขาของมัน เราสามารถที่จะระลึกรู้อันสิ่งที่ละเอียดที่สุดจะได้พลังสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว จะได้เห็นอำนาจเห็นอานุภาพของจิต เพราะฉะนั้นที่จะเข้าถึงได้นั้น เหมาะสมสถานที่ เหมาะสมสติปัญญาศรัทธา ที่เป็นกำลัง ในงานที่จะเพื่อให้ได้บรรลุ พระพุทธเจ้าวางหนทางวาง กำลังวางอะไรอาหาร วางทุกอย่างให้แล้ว กำลังที่เราเดินทางก็คือศรัทธา เป็นกำลังสำคัญ ความเพียรฟังแต่ชื่อความเพียรศรัทธา เหมือนกับหมอผู้ฉลาดในเภสัชต่างๆพอออกชื่อว่าผสมผสมอะไรบ้างเขาก็รู้ว่า ดีจริงๆยาขนาดนั้น มีประสิทธิภาพให้ผลในทางนั้นทางนั้นฉันใด พอได้ยินได้ชื่อธรรมะว่าศรัทธา วิริยะ <coughs> สติ สมาธิปัญญา อันนี้ ธาตุอันนี้เป็นธาตุที่สำคัญมากธาตุวิริยะธาตุธรรม เรียกว่าธรรมธาตุ สติ ก็เป็นธรรมธาตุ วิริยะก็เป็นธรรมธาตุสมาธิก็เป็นธรรมธาตุ แต่อาศัยจิตแล้วมีปฏิกิริยาขึ้นมา เหมือนกับธาตุไฟถ้าโดยธาตุแล้วธาตุไฟแล้วไม่ค่อยปรากฏ แต่เมื่อกระทบขึ้นมามีเชื้อขึ้นมาจึงจะปรากฏ ธาตุไฟนี่ละเอียดมาก ธรรมธาตุนี่ก็เหมือนกัน แต่ละอย่างที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นให้รู้ถึงธาตุ ธรรมธาตุอันนี้ มีธรรมธาตุให้เย็นก็มีธรรมธาตุให้ร้อนก็มี ธรรมธาตุให้ผ่องใสก็มีถ้าเราสังเกตดูในจิตนะ บางอย่างพอกระทบขึ้นมาทำให้ร้อนขึ้นมานี่ นี่นักสังเกต บางอย่างกระทบขึ้นมาทำให้เย็นสบายผ่องใสเบิกบาน ธรรมธาตุอย่างนี้มันมีไม่ใช่ใครแต่งนั่นเกิดขึ้นในจิตที่สัมผัสในจิตนั่นเอง ธรรมธาตุบางอย่างพอกระทบขึ้นมาทำให้สงบให้เย็นให้สบาย ปัญหาต่างๆหมดไป ให้สังเกตดู มันมีอยู่ตรงในจิตนั่นแหละ ทีนี้เรา สังเกตจับอันนี้ได้แล้วเราก็จะได้มองเห็น อันไหนควร มีอันไหนควรหมด ให้สิ้นไป เราก็เลือกได้ ปฏิบัติได้ เมื่อเราเลือกได้สิ่งที่พระพุทธเจ้า วางหลักแนะแนะนำพอเป็นแนวทางเรายึดหลักอันนั้นแล้วเราก็เลือกดูตามแล้ว ได้เป็นกำลังของจิตอย่างยิ่งจิตจะได้สลัดออกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ที่เคยนำทุกข์นำโทษมาแต่อดีต ยาวนานเท่าไหร่มันชำระออกให้หมดสิ้นไป ด้วย พลังแห่ง ความรู้ความเห็นที่ชอบที่ถูกต้องนี่เองแต่ก่อนความรู้ความเห็นประเภทนี้ยังไม่เกิดขึ้นในจิตใจของเราและไม่เกิดขึ้นด้วยเพราะเรายังไม่ได้ประกอบ เรายังไม่ได้ปฏิบัติเพราะเกิดขึ้นเฉพาะปฏิบัติเท่านั้น ปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงและปฏิบัติถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้น อริยสงสาวกพระองค์ทรงรับรองว่าสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน นี่ปฏิบัติให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติถึงธรรมปฏิบัติชอบ สมบูรณ์ในธรรมนั้นนั้น เอสะภควะโตนี่เป็นสาวกของเรา เพราะฉะนั้น เราถ้าสมบูรณ์ถ้าได้คุณสมบัติเหล่านี้ <coughs> ปรากฏชัดในจิตใจแล้วเราก็คนหนึ่งเอสะภควะโต สาวกสังโฆไม่ได้เลือกเพศเลือกภูมิ เลือกวัย ไม่ว่านุ่งเหลืองไม่ว่านุ่งดำนุ่งขาวขอให้คุณสมบัติอันนี้เกิดขึ้นและจิตจะต้องสลัด สิ่งที่มัวหมองออกแน่นอนอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายเข้าใจพยายามทำ เราก็มีส่วนที่จะพ้นทุกข์ได้ ไม่ต้องติดหลงไหลเข้าใจ แบบสุโธภัยเชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า ยึดคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อตัวเอง ธาตุอันนี้ทำได้รู้ได้สามารถทำได้เราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองด้วย ไม่ใช่เชื่อแต่อย่างอื่นไม่ใช่หวังพึ่งแต่อย่างอื่น ต้องนั่งพึ่งความรู้ความเห็นของเราเมื่อฉลาดเราก็เห็นได้ <coughs> เมื่อมีกำลังพอ เพราะฉะนั้นในเราทั้งหลายพยายามการทำดีนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทั้งเราด้วยทั้งช่วยโลกด้วย ความดีนี่ เราไม่ต้องกลัวอดกลัวจนกลัวลำบาก ความดีนี่มีคุณค่าอันสูงมาก เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายพยายามเข้าใจความดีที่เราทำให้ถูกต้องเกิดความพอใจ เกิดความเลื่อมใสในความดีที่เรา ทำมาแล้วและกำลังทำอยู่และจะทำต่อไป ให้เห็นมาตลอด เรียกว่ารู้ดีรู้ชอบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จะได้ถึงจุดหมายปลายทางตั้งใจรับพร